จะเป็นแนวใด เมื่อไทยเปิดร้านค้าที่ไร้พนักงานแห่งแรกในประเทศไทย ว่าคนงานจะขาดแคลน งานหรือเปล่าอะไรต่างๆนานาทำไมคนไทยถึงมีความสามารถ ล้ำเลิศขนาดนี้ถึงได้เปิดร้านขายสินค้าที่มีครบทุกอย่างครบวงจรแต่ว่าไร้พนักงานหรือว่าไร้แคชเชียร์นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูไปชมกันค่ะ สุดยอดเทคโนโลยีของไทยอันดับหนึ่งของโลกกะว่าได้เนาะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจากที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจากที่เขามารับชมรับฟังแพรวเลยนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะเอาสะดวกซื้อแต่ว่าไม่มีพนักงานขายแล้วการที่เราไม่มีพนักงานขายแล้วเราจะซื้อสินค้าได้ยังไงอันนั้นคือประเด็นนะคะทุกคนแต่คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
วันนี้น่าตื่นเต้นมากๆนะครับร้านที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยคือ Lotus Pick and Go by True Digital นะครับนี่เป็นร้านค้าอัจฉริยะไร้พนักงานแห่งแรกในประเทศไทยนะครับเปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราใฝ่ฝันที่จะได้เห็นร้านค้าที่ไม่มีแคชเชียร์และเราเองก็ไม่ต้องพกเงินสดนะครับเข้าไปจับจ่ายซื้อของนะครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับวันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วเปิดอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่นี้ครับในการที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปจับจ่ายซื้อของในร้านค้าที่ไม่มีแคชเชียร์ไม่มีพนักงานแห่งนี้นะครับมาภายใต้คอนเซ็ปต์ช็อปเร็วได้ใจชีวิตยุคใหม่ไร้แคชเชียร์นั่นเองนะครับจะก้าวล้ำขนาดไหนนะครับแล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายในการจับจ่ายซื้อของได้มากขนาดไหนเนี่ยตามมาชมพร้อมกันเลยครับ
โอ้โหมีกล่องวงจรนำ โอ้
ก่อนที่เราจะไปดูเทคโนโลยีกับแนวคิดเบื้องหลังนะครับของร้านค้าอัจฉริยะไร้พนักงานเนี่ยผมจะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบไม่มีแคชเชียร์กันก่อนเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าบริเวณทางเข้าของเขานี้เนี่ยก็จะมีประตูนะครับมี
ไม่มีแคชเชียร์หรือว่าไม่มีพนักงานนั่นเอง
digital gate แบบนี้นะครับแล้วก็มีหน้าจอที่มี คิว อาร์ Code แสดงอยู่นะครับวิธีการที่เราจะสามารถเข้าไปใช้บริการเนี่ยซึ่งตอนนี้เปิดแล้วนะครับใครก็ได้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับเราจะต้องมีแอป
โอ้
True Money Wallet ก่อนนะครับในการที่จะสแกน คิว อาร์ Code บริเวณนี้นะครับเราจะต้องมีเงินใน Wallet เนี่ยอย่างน้อย สองร้อยบาทนะครับเขาถึงอนุญาตให้เข้าไปที่ร้านได้นะครับผมทำการเปิดแอป
อ๋อเราต้องมีแอปพลิเคชัน
True Money Wallet ขึ้นมาแล้วก็เลือกเมนูสแกนครับ แล้วผมก็เอามาสแกน คิว อาร์ ด้านหน้าครับ
โอ
ปึ๊บ
้
ก็จะรอแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับตัวแอปก็จะรู้เลยนะครับว่าเรากำลังที่จะเข้าไปใช้บริการที่ร้าน Lotus Pick and Go แห่งนี้ครับยินดีต้อนรับสู่ Lotus นะครับผมกดเริ่มครับ รอสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับประตูก็จะเปิดออกแบบนี้ก็สามารถเดินเข้าได้เลยครับ
โอ้โหอย่างเท่อะ
จะสามารถเดินเข้าได้ทีละ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ ก็คือทุกคนที่เข้ามาอยู่ในร้านนี้เนี่ยจะต้องทำการสแกนนะครับด้วยบัญชี True Money Wallet ของตัวเองนะครับ แล้วเขาก็บังคับว่าจะมีคนที่อยู่ในร้านเนี่ยพร้อมกันได้ไม่เกิน หก คน โดยที่หน้าจอด้านหน้าจะมีการนับจำนวนคนอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ เข้ามาแล้วจริงๆ เราสามารถเลือกซื้อของที่เราต้องการได้เลยนะครับ ใน Lotus Pick and Go by True Digital เนี่ยมีสิน้ค้าให้เราเลือกซื้อได้หลากหลายมากๆนะครับ
โอ
มากกว่า ห้าร้อย รายการเลยทีเดียวนะครับ
โอ
ไม่ได้ทำมาแค่เป็นตู้เล็ก
้
ๆ แล้วก็แบบว่ามีแค่สินค้าไม่กี่รายการแต่นี่คือร้านจริงจังเลยที่เราสามารถเข้ามาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยได้
ห้าร้อยรายการ
แล้วก็มีสินค้าหลายหมวดหมู่หลายประเภทด้วยนะครับที่เดี๋ยวเราพาช้อปปิ้งกันต่อไปครับ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่เนาะหลายคนยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการนะครับเขาก็มีป้ายบอกใหญ่โตชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้บริการครับก็คือขั้นตอนแรกทำการสแกนนะครับด้วยแอป True Money Wallet ที่บริเวณประตูด้านหน้าเราทำการสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่ สอง ก็คือเลือกสินค้าหรือว่าช้อปปิ้งได้เลยครับ enjoy your shopping นะครับอยากจะซื้ออะไรก็หยิบใส่มือเรามาได้เลย
โอ้
แล้วก็เดินออกได้เลยครับ ขั้นตอนที่ สาม walk out ได้เลยนะครับ ไม่มีแคชเชียร์อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ผ่านขั้นตอนที่เราจะต้องไปต่อคิวเอ่อรอคิดเงินรอสแกนบาร์โค้ดนะครับ
ไม่มีแคชเชียร์ไม่มีพนักงาน
เราถือของที่เราอยากได้ แล้วเราเดินออกได้เลยนะครับ จากนั้นยอดสินค้าที่เราซื้อนะครับ ก็จะทำการตัดบัญชีของ True Money Wallet ที่เราสแกนเข้ามานั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ ครับสำหรับใครที่อยากได้ใบเสร็จเนี่ยเขาก็มี คิว อาร์ code ที่บริเวณทางออกนะครับ ให้เราสามารถสแกนเพื่อที่จะรับใบเสร็จได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ
นี่เป็นขั้นต้อนที่ง่ายมากๆครับ
มีใบเสร็จให้นำอีก
เราได้เห็นประสบการณ์การช้อปปิ้งในร้านไร้พนักงานไปแล้วนะครับ
โอ้โห
ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังกันบ้างครับ ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้นะครับ เกิดจากความเชี่ยวชาญด้านดิจิทัลของ True Digital นะครับ ที่มาเสริมให้ Lotus มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้เลยจากในร้านเนี่ย ก็คือจะมีกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์จำนวนมากนะครับ ในชื่อระบบ True Virgo เอ ไอ ครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับดวงตานะครับทำหน้าที่ทั้งระบุตัวตนที่ผูกเข้ากับบัญชี True Money Wallet และข้อมูลสินค้า รูปร่างของสินค้า ลักษณะการหยิบสินค้าของเรา ที่สามารถระบุชิ้นจำนวนและประเภทสินค้าได้อย่างแม่นยำ แม้สินค้าจะวางอยู่ติดกันก็ตามครับ
โอ้โห
รองรับการขยับขยายในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่นด้วยนะครับ เมื่อมีสินค้าประเภทใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา รองรับกรณีที่ลูกค้าหยิบและวางสินค้าคืน แม้จะไม่ได้วางคืนที่เดิม ระบบก็จะตรวจจับได้ทั้งหมด ไม่ให้มีการคิดเงินผิดพลาดครับ
โอ้โห
ส่วนด้านหลังที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นระบบแพลตฟอร์ม Data Visor ครับ หรือทำหน้าที่เป็นสมองของร้านไร้
ทุกคนคะ คือ แพรวาแบบ อันนี้มาก ตรงที่แบบว่า นะคะ ตรงที่แบบว่า เฮาหยิบจับอิหยังก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นก็สิแบบสแกนเฮาเบิดทุกอย่างเลย ก็คือแบบสิรู้เลยว่าเฮาหยิบอิหยังแหน่ เฮาจะเอาสินค้าอิหยังแหน่ คือแบบบ่มีการหลงลืมนะคะ คือรู้ได้ไงว่าเออ ทั้งที่เราหยิบจับหลายสิ่งหลายอย่างมาก แต่เวลามาจ่ายเงินน่ะ คือไม่งงหรอว่าเราจะจับอะไรบ้าง <laughs> โอเค โอเคนะคะทุกคน อันนี้คือยังเป็นเรื่องแค่คั่นเวลา อันนี้คือฟังบ่ทันได้ฮอดครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง แต่รู้สึกแบบตื่นเต้นมากอะ คือแบบโอ้โห มันอลังการมาก เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเนาะ
ไร้พนักงานแห่งนี้จัดการบริหารสินค้า
โอ้โห
สต็อก ใช้งานร่วมกับป้ายราคาแบบ Digital Price Tag และนำข้อมูลที่ระบบได้เรียนรู้ไปต่อยอดพัฒนาให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวบุคคล หรือว่า Hyper Personalization ที่จะสามารถนำเสนอโปรโมชั่นและสินค้าที่ตรงใจ และตรงพฤติกรรมของลูกค้าแต่ละคนได้มากขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ
โอ้ สุดยอดอะ
ในขั้นตอนการเลือกซื้อเนี่ยจริงๆเหมือนกับที่เราเข้าไปช้อปปิ้งตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปเลยนะครับตัวแอป True Money Wallet หรือว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเก็บไปได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สแกนอีกแล้วตอนออกก็ไม่ต้องสแกนแล้วนะครับก็มีสองมือว่างๆในการที่จะช้อปปิ้งเลือกของที่เราต้องการได้เลยสินค้าที่อยู่ในนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีหลากหลายประเภทมากๆนะครับตั้งแต่ Daily Essential ครับก็คือเป็นของใช้ประจำวันของใช้สิ้นเปลืองทั่วๆไปสบู่แชมพูต่างๆนะครับกระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าอนามัยนะครับมีอยู่ที่บริเวณตู้นี้นะครับแล้วก็ของกินขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับหลากหลายประเภทนะครับสังเกตว่ารูปร่างของสินค้านี้เนี่ยไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยนะครับทางด้านเทคโนโลยีนะครับเป็นของที่เราสามารถพบเห็นได้ในมินิมาร์ททั่วๆไปนี่แหละครับก็จัดเรียงอยู่ตรงนี้นะครับเราอยากได้ขนมสักถุงหนึ่งนะครับผมมาดูก็เอาอันไหนดีหยิบขึ้นมาพลิกดูได้นะครับอันไหนนะยังไม่ซื้อก็วางลงไปคืนได้นะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าหยิบออกมาแล้วเสียเงินทันทีนะคือมีเทคโนโลยีคอยตรวจจับอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจทางด้านเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นนะครับว่ามีการติดตั้งกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์อยู่บริเวณ
โอ้
shelf ต่างๆนะครับในการที่จะตรวจจับแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมของเรานะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยลูกค้าคนนี้ที่เข้ามานี้เนี่ยกำลังที่จะหยิบของจาก shelf ไหนหรือว่าหยิบสินค้าชิ้นไหนประเภทไหนราคาเท่าไหร่ไปนะครับตัวเซ็นเซอร์หรือว่าตัวระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่หลังบ้านเนี่ยก็จะมีการรับรู้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับมาก้มดูก็จะมี
โอ้โห สุดยอดอะ
กล้องอยู่นะครับถ้าเกิดเราเงยดูเนี่ยจะยิ่งเห็นกล้องหลายตัวมากๆนะครับซึ่งเป็นกล้อง
โอ้โห
เอ ไอ นะครับเป็นกล้องอัจฉริยะด้วยนะครับที่มีการตรวจจับได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวครับนะเราเอานี้ไปแล้วกัน
โอ้โหเอ ไอ เลย
นอกจากสินค้าทั่วไปนะครับที่เราเห็นแล้วนะครับมีขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนของตู้แช่นะครับก็จะสังเกตว่ารองรับกับตู้ที่มีฝาปิดอย่างนี้ด้วยเนี่ยครับตู้แช่เย็นต่างๆนะครับสินค้าหลากหลายประเภทอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการติดตั้งกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยผมเอาน้ำเปล่าสักขวดหนึ่งดีกว่า
โอ้โห เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
ชื่อร้านของเขาเนี่ยก็คือ Lotus Pick and Go นะตรงตามชื่อเขาเลยนะครับคือจุด
Lotus
ประสงค์ของเขาอะเขาต้องการให้เราเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน
Pick and Go
pick หรือว่าหยิบของที่เราต้องการ แล้วก็ go ออกไปได้แบบเร็วๆนะครับ ผมคิดว่าประสบการณ์การหยิบของที่นี่เนี่ย
อ๋อ go ออกไปแบบเร็วๆก็คือเสร็จแล้วก็เดินออกไปแบบสบายๆเร็วๆว่องไว
ทั้งหมดเลยนะ ขั้นตอนตั้งแต่เข้ามาจนออกเนี่ยหนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งอาจจะคนละจุดประสงค์กันสำหรับคนที่เข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับสังเกตว่าบริเวณด้านหน้าคนนี้ไม่ได้มีตะกร้าหรือว่าไม่ได้มีรถเข็นนะครับที่จะต้องให้เราเข้ามาหยิบของเป็นสิบ
โอ้โห สุดยอด
สิบชิ้นนะครับเขาต้องการแบบนี้แหละครับเข้ามาหยิบของ หนึ่งถึงสอง ชิ้น สองถึงสาม ชิ้นนะครับที่เราต้องการแล้วก็เดินออกจากเกียร์ตรงนี้ไปได้เลยแบบเร็วๆครับ
อ๋อ ก็เหมือนเซเว่นเลยนะคะ
พอเราได้ของที่เราต้อง
ทุกคนคะ คือดูๆแล้วมันก็เหมือนเซเว่นเนาะ แต่ว่าแค่ไม่มีพนักงาน แค่ไม่มีแคชเชียร์ คือเราก็แรกๆเราก็คือเข้าไปแล้วก็เหมือนคล้ายๆอะไรสแกน คิว อาร์ code เนาะ พออย่างนั้นเราก็คือไปหยิบของ เราจะหยิบอะไรมา เราก็จะเลือกดูนู่นดูนี่แล้วเราไม่เอา พอสุดท้ายเราก็วาง แล้วก็หยิบอันโน้นอันนี้คือเราดูได้เลือกได้ตามปกติ แต่เขาก็จะมีกล้องที่จับเราสแกนเราอยู่ว่าเออเราสนใจสินค้าตัวไหนมาก หรือว่าคนส่วนมากจะชอบสินค้าอะไร คือจะ คอยแบบแนมคอยแบบสังเกตเฮาแบบทุกผีก้าวเลยนะคะ ทุกคนโอ้โห สุดยอดความทันสมัยอันล้ำเลิศ แพรวาอยากจะมีเวลาสักนิดนึงเข้าไปสัมผัสด้วยตนเองนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าเทคโนโลยี อันล้ำเลิศเนาะหรือว่าห้างขาย หรือว่าร้านสินค้า ที่ไร้พนักงานแห่งแรกของประเทศไทย โอ้โห ผู้ใดที่อยู่ไกลกะ ไปรีวิวให้น้องแพรวาเบิ่งนี่เด้อจ้าเด้อน้องแพรวาก็อยากรู้อยากเห็นคือกันว่ามันจะขนาดใดนะแค่ฟังเบิ่งนี่ก็ยังแบบสุดยอดนะคะ แพรวาบอกแล้วว่าคนไทยเนี่ยยังจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลอีกข้อดีของเขาก็คือเออเราไม่ต้องวุ่นวายเราคือไม่ชอบคุยกับใครไม่ชอบแบบว่าพกเงินติดตัวอ่ะชอบสแกนอย่างเดียวเนาะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นะคะ ทุกคนใครๆก็ไม่ค่อยจะถือเงินไป แพรวาก็คนหนึ่งนะที่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะถือเงินสด จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยบางครั้งอ่ะ มันยังไงอ่ะเนื่องจากว่าเวลาที่เจ้านายจ่ายเงินเดือนเนาะเจ้านายก็โอนให้โอนให้นะคะ ทุกคนมันก็เลยอยู่ในบัญชีของเรา เราก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องออกมาใช้ แต่บางครั้งอ่ะเราต้องถือบ้าง เพราะว่า เราต้องไปเดินตลาดนัด เพราะว่าที่ตลาดนัดอ่ะ พ่อค้าแม่ขายบางท่านก็จะมีสแกน แต่บางท่านก็ไม่มีนะคะ ทุกคนอย่างเช่นถ้าเราซื้อข้าวเหนียวห้าบาทสิบบาท หรือว่าซื้อสิบบาทยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้ ถ้าเราจะสแกนเราจะถามหาที่สแกนมันก็น่าเกลียดเนาะแต่อันนี้คือบอกเลยว่า เทคโนโลยีสุดยอดมากนะคะ ทุกคนโอ้โหสุดยอดขอชื่นชมจากใจจริง ได้เบิ่งได้เห็นแหละแบบโอ้โหต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องแพรวาเด้อที่เพื่อนนะคะสละเวลาอ่านำเรื่องเล่าวดีๆส่งมาให้น้องแพรวาได้เบิ่งเนาะทุกคนได้เห็น และก็ให้น้องแพรวาได้ reaction เนาะว่ามันทันสมัยขนาดใดต่อไปยิ่งจะมีบริการแม่บ้านหรือเปล่าทำความสะอาดอยู่ในไทยหรือเปล่าโอ้โหแพรวาต้องเตรียมตกงานแล้วมั้งคะทุกคน ข้อดีก็คือสะดวกสบายแต่ข้อเสียก็คือต่อไปคนก็จะตกงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะทุกคนโอเคเด้อจ้า อี พี นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาและกะอ่าซอยสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณานำเด้อขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกอ่ากำลังใจเด้อจ้าเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเด้อไปแล้วสวัสดีค่ะ